อันเนี้ยก็เป็นจุดที่เราบอกว่าเอ้ยเราชอบตัว DIF มากกว่าตัว JASIF เพราะว่าเดี๋ยว JASIF เนี่ยสัญญามันจะหมด 33 แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเขาจะต่อไม่ต่อ อันนี้เราก็เลยแนะนำเป็น DIF ที่เรามองว่า ตัวเนี้ย Dividend Yield ก็จะอยู่แบบประมาณเนี่ย7กลางๆไปเรื่อยๆนะมันมีถนนเส้นไหนหรือ สายไหนมันทับซ้อนกันขนาดนั้นอันเนี้ยก็เลยฝากไว้ให้คิดอีกมุมนึงแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็งั้นผมDIF ต่อเลยแล้วกันนะครับคุณยุทธนา
ครับ
ครับผมก็DIF ตอนนี้ผมทางหลักทรัพย์กสิกรให้เป็นซื้ออยู่นะครับ Outperform นะครับที่ราคาเป้าหมายเนี่ย
อืม
15.8 บาท นะครับ Dividend Yield นะครับปี 2223 เนี่ยอยู่ที่ 7.6% นะครับ
อืม
แล้วก็เราก็คาดว่าจะ
ครับ
7.6% เนี่ยไปยาวๆเลยอย่างน้อยเนี่ย 20 ปี
อุ๊ย20ปีเลยเหรอ <chuckles>
ใช่ๆนี่เป็น assumption เรานะครับ อันเนี้ยก็เป็นจุดที่เราบอกว่าเอ้ยเราชอบตัว DIF มากกว่าตัว JASIF เพราะว่าเดี๋ยว JASIF เนี่ยสัญญามันจะหมด 33 แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเขาจะต่อไม่ต่อต่อไม่ต่อนะอะไรอย่างงี้แต่ว่าตัว DIF เนี่ย มันมีสัญญามันจะหมดเหมือนกันแหละปี 32 หรือ 33 ใกล้ๆกันเนี่ยแหละประมาณปีนี้แหละครับ มันจะหมดเหมือนกันแต่ว่าไอ้ตัวที่มันหมดเนี่ยมันเป็นเสาโทรคมนาคม นะครับซึ่งเสาโทรคมนาคมเนี่ย เขาเรียกว่าไงดีมันสามารถ หามาทดแทนได้ยากกว่าสาย
อืม
นะครับมันจะมีสินทรัพย์2ประเภทนะเสาโทรคมนาคมกับสายไฟเบอร์นะครับลองนึกภาพตามนะครับ ไอ้ตัวเสาเนี่ยที่มันจะหมดปี33 30ต้นๆเนี่ยมันจะ ผมคิดว่ามันน่าจะต่อได้เพราะว่า
อืม
ต้นทุนในการ ซื้อสร้างเสามาทดแทนเสาเดิมเนี่ยมันทำได้ยาก ลองคิดดูว่า10ตอนเนี้ยเราก็ดูแล้วโอ้โฮค่าที่ต่างๆมันก็แพงแล้วเนาะแล้วคิดไปดูว่าอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยโอ้ค่าที่มันจะเป็นเท่าไรแล้วถ้าเขามันต้องมีค่าที่ต้องทำ
ครับ อืม
EIA ต้องอะไรต่างๆนานาต้องขอนู่นขอนี่เนี่ยการสร้างเสามาทดแทนเสาเดิมเนี่ยมันทำได้ยากนะครับฉะนั้นเราเลยเชื่อว่าทาง
อืม
True เนี่ย ที่เขากำลังจะควบกับ DTAC อยู่เนี่ยทาง True เนี่ยเขา ก็น่าจะต่อสัญญาเช่าเสาไปอีก10ปีอย่างน้อย 10ปีนะครับทำให้อายุ
อืม ครับ
สัญญาของทั้งเสาและสายเนี่ยน่าจะยาวถึง20ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ
อืม
อันนี้เราก็เลยแนะนำเป็น DIF ที่เรามองว่า ตัวเนี้ย Dividend Yield ก็จะอยู่แบบประมาณเนี่ย7กลางๆไปเรื่อยๆนะก็เป็นน่าสนใจแล้วก็ตอบคำถามไปถึง ประเด็นแรกที่เราคุยกันเรื่อง Safe Haven ด้วยตัวนี้ถ้าเราไปย้อนดูนะครับตอนปี2021ก็
ครับ
Dividend Yield ไม่ลดนะในรูปเงินบาท นะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็น Safe Haven ได้ครับคุณยุทธนา
ครับคุณเฟรมครับ JASIF กับ DIF เนี่ยแทบจะเป็นคู่เทียบตลอดกาลเลยนะ แฟนๆรายการผมเนี่ย
ใช่ๆก็ ใช่ๆๆครับ
นะ แล้ว
เพราะว่าตัวสินทรัพย์เขาจะคล้ายๆกัน
ก็พี่หนุ่มใหญ่ รูปหล่อคุณพิสุทธิ์รูปหล่อแต่ลูกชายหล่อกว่าเนี่ยก็ยังมีแนะนำด้วยเลยนะว่าถ้าไม่สบายใจถือ
ครับผม <chuckles> ครับ <chuckles>
JASIF เนี่ยลองเปลี่ยนมา DIF ก็ได้นะคุณเฟรมช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่าอะไรน่าจะเป็นเหตุผลที่ถ้าไม่สบายใจตัว
ครับ
JASIF แล้วมาถือ DIF น่าจะโอเคกว่า มันมีเหตุผลอะไรครับคุณเฟรม
ครับอันดับแรกเลยเหมือนที่ผมได้พูดไปก่อนก็คือ JASIF เนี่ย สินทรัพย์เขาเป็นสายไฟเบอร์ นะครับสายไฟเบอร์ซึ่งจะหมดสัญญาเช่าตอนปี 2033 นะครับซึ่งผมมองว่าสายไฟเบอร์เนี่ยมันมีความเสี่ยงที่เขาจะไม่ต่อสัญญาเพราะว่าสายไฟเบอร์มันเป็นแค่สายอะมันสามารถไปพาดนู่นพาดนี่มันสามารถสร้างขึ้นมาทดแทนได้ง่ายกว่า
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติแบบ AIS ทาง Advance เกิด take อะไรเข้าไป เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะต่อหรือไม่ต่ออันนั้นมันคือความเสี่ยง มันคือความเสี่ยงที่มันมีอยู่นะครับซึ่งเทียบกับตัว
อืม
DIF เนี่ย ที่สัญญามันก็จะหมดช่วงปี33เหมือนกันเนี่ยแต่มันเป็นเสาไอ้ที่หมดอะ ไอ้ตัวสายเนี่ยไม่มีปัญหา ตัวสายเนี่ยเขามี option ต่อไปอยู่แล้ว ไอ้ตัวที่จะหมดเนี่ยมันเป็นเสาซึ่ง อย่างที่ผมบอกก็คือ
ทดแทนยากกว่า
มันสร้างทดแทนได้ยาก
สาย
ทดแทนได้ยากเขาน่าจะยังไงก็น่าจะต้องเช่ายังไงก็ต้องเช่าต่อไปอีกนะครับก็ คิดว่าหลักๆก็จะต่างกันตรงนี้หลักๆก็คือพูดถ้าให้สรุปง่ายๆคือระยะเวลาแล้วกันครับ
อืม
อย่างถ้าถือ JASIF เนี่ย
อืม
เอาชัวร์ๆเลยว่า เงินที่เราจะได้เนี่ยมันก็คือเหลือเวลาอีกสักประมาณ10ปี แต่ DIF เหลืออย่างน้อย20ปี อันนี้ก็จะเห็นภาพชัดว่ามันก็จะ
ดูชัวร์กว่านิ่งกว่า smooth กว่าใช่ไหมน่าจะสบายใจกว่าสำหรับคนรับความเสี่ยงได้ต่ำๆใช่ไหมคุณเฟรมประเด็นนี้ใช่ไหม
นิ่ง ใช่และยาวกว่ายาวกว่าด้วย ครับยาวกว่าครับ
อืม อา
ใช่ครับ
อัน นิดหนึ่งครับคุณเฟรมแต่ว่ามีข่าวว่าโอ้โฮตอนเนี้ยโบรกหลายโบรกเลยมอง JASIF ดีขึ้น <chuckles> เปลี่ยนคำแนะนำเป็นซื้อก็มีเพราะ
<laughs> อ๋อครับ
คาดการณ์ว่ายังไงยังไงเนี่ย นะ Advance ก็เอา เพียงแต่ว่าจะได้ราคาไหนหรือว่าเงื่อนไขไหนเท่านั้นเอง แล้วถ้า Advance ได้เข้ามาครอบครอง JASIF เนี่ยนะ ถ้าตามกระบวนการที่เราเคยคุยกันไว้ขออนุญาตไม่ย้อน
ครับ ครับ
คือยังไง Advance ก็เอาแล้วมีโอกาสสูงที่น่าจะได้แล้วถ้าได้แล้วเนี่ยคงต้องอาจจะใช้
ครับ
JASIF เป็นใช้คำว่าเครื่องมือได้ไหมได้นะเป็นเครื่องมือทางการเงิน
อาได้ๆอาครับๆ
ในการขายสินทรัพย์เข้ากองและเนี่ย
ครับครับผม
มันจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ JASIF ด้วย อย่างนั้นเนี่ยไม่ต้องย้ายก็ได้มั้ง ถือ JASIF อยู่เหมือนเดิมก็ได้มั้งไม่ต้องมา
อา <chuckles>
DIF ก็ได้อะสิ คุณเฟรมจะว่ายังไง
ครับครับผม จริงๆมันมี2มุมแล้วกันคืออย่างตอนเนี้ยหลักทรัพย์กสิกรเรามองว่ายังไม่ได้ใส่ assumption ที่ว่าเขาจะเพิ่มสินทรัพย์อะไรมา
เพราะยังไม่เกิด
นะครับเพราะมันยังไม่เกิดแล้วเราไม่รู้ด้วยว่าจะมีหรือเปล่าเพราะว่า <tsk> ผมยัง คิดอยู่ เราต้องมองรอบด้านนะอันแรกเลยก็คือ การที่จะขายสินทรัพย์เข้ากองเนี่ยแปลว่าบริษัทคุณต้องการเงินถูกไหมครับ
อืม
อันดับแรกเลยต้องการเงินคุณดูลองดู True ก็ได้ทำไมเขาถึงขายสินทรัพย์เข้า DIF ไปดูสถานะทางการเงินเขาเนี่ยโอ้หนี้เขาค่อนข้างเยอะเนาะ นะครับเขาค่อนข้างขาด เขาก็ขาดทุนมาหลายปีถูกไหมครับทาง True เขาก็เลยขาย DIF เพื่อที่จะไปลงทุนต่อเอ๊ยขายของเข้า DIF เพื่อที่จะไปลงทุนต่ออะไรก็ตามเนี่ย แต่ลองคุณไปดูลองไปดู Advance นะครับ โอ้ Advance นี่กำไรตลอดเนาะ
อืม
กระแสเงินสดที่เข้าต่อปีเนี่ยเยอะอยู่แล้วแล้ว
เงิน เงินเงินหนา เงินหนาใช่ไหม
เงินหนาผมก็เลยมองว่ามันก็ คือผมก็ไม่ปิดโอกาสนะว่าเขาจะขายสินทรัพย์เข้ากองแต่ว่าพอมาดูอย่างเงี้ยแล้วว่าเออเขาก็มีเงินกระแสเงินสดเข้าเป็นกำไรของเขาทุกปีทุกปีอยู่แล้วแล้วทำไมเขาต้องเอ๊ทำไมเขาต้องการเงินอีกอะทำไมเขา
อืม อืม อือๆ
จำเป็นต้องขายสินทรัพย์เขามาเข้ากองนะอะไรแบบนี้
อืม
เราก็ยังสงสัยตรงนี้อยู่
ครับ ครับ
ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ฝากไว้ให้คิดแล้วกันผมอาจจะไม่ได้ฟันธงนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่ฝากไว้ให้คิดอีกอันหนึ่งขออีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ครับ ครับ
ตัว Advance เนี่ยกับตัว 3BB แล้วกัน ทำธุรกิจบรอดแบนด์เหมือนกันใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะเช่าตัว JASIF เนี่ยซึ่งก็เป็นสายไฟเบอร์นั่นแหละไว้ทำบรอดแบนด์นั่นแหละ เราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ สินทรัพย์ของAdvance ตอนเนี้ยที่เป็นสายไฟเบอร์ที่มันลากตามท้องถนนเนี่ยมันมีพื้นที่ไหนที่มันทับซ้อนกับของ JASIF หรือเปล่า
อืม
อ้าวถ้ามันทับซ้อนกันอ้าวเขาก็ไม่ต้องเช่าสิ
เออใช่ไหมมีอยู่แล้วใช่เปล่า
เออ ใช่ไหมถ้ามันทับซ้อนกันเออเราซึ่งอันเนี้ยเราไม่รู้ขนาดนั้นว่ามันมีถนนเส้นไหนหรือสายไหนมันทับซ้อนกันขนาดนั้นอันเนี้ยก็เลยฝากไว้ให้คิดอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะครับว่ามันก็เป็นข้อสังเกตอันหนึ่งนะครับแต่ว่า
ใช่ไหม ครับ ครับ
ผมก็ไม่ได้ปิดโอกาสว่าเขาจะขายสินทรัพย์นะเขาอาจจะมี project หรืออะไรในอนาคตซึ่งตอนนี้มันยังไม่ได้มีเปิดเผยหรือยังไม่ได้มีอะไรที่มันชัดเจนขนาดนั้นนะครับประมาณนี้ครับ
อืม ครับ ผมเสริมชวนคิดเพิ่มเติมได้ไหมครับคุณเฟรมขออนุญาต
ครับผม เชิญเลยครับ
หรืออาจจะเป็นเหตุผล เพื่อ ต้องการเพิ่มแรงจูงใจให้โหวตผ่าน คิดอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะถูกเปล่า
อา ได้เหมือนกันได้เหมือนกันครับได้เหมือนกัน
ถูกเปล่า เออเพราะผมดีไงผมจะทำผม offer คุณเต็มที่เลย นะรับผมเป็นลูกเขยเถอะ
อาใช่ๆๆ
<chuckles> เปรียบเทียบเปรียบเทียบใช่ไหม
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น
รับผมเถอะรับรักผมเถอะผมดีขนาดนี้ผมพร้อมจะเปย์ให้คุณขนาดนี้รับรักผมเถอะ
<chuckles> ครับเอาสินสอดมาวางแล้ว
เออ
<chuckles> ครับผม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพอป๊ะกันแหมไปแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นได้จริงๆหรือเปล่าซึ่งการเป็นนักวิเคราะห์ก็บางทีคาดการณ์ล่วงหน้าได้
<laughs>
นะวิเคราะห์ล่วงหน้าก็ได้แต่ว่าจะนำมาเป็นมูลค่าเพิ่มล่วงหน้าโดยที่น้ำหนักยังไม่เพียงพอก็ลำบากหน่อยอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณเฟรม
ครับ อาประมาณนั้นประมาณนั้นใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม ใช่ไหมนะ <chuckles> ประมาณนี้นะ
<chuckles>
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นขอกลับมาที่
ครับผม
DIF นะครับ
ครับ
ประเด็นที่2ครับแต่คุณเฟรม คนที่ถือ JASIF เนี่ย ผมเชื่อว่าตามสื่อโซเชียลเนี่ย ผมไม่ต้องพูดย้ำโดยไม่จำเป็น ผมเปลี่ยนคำพูดได้กันผมไม่ต้องพูดย้ำเพราะว่าคงจะกระหึ่มกันพอสมควรแล้วว่า ในหัวจิตหัวใจของผู้ถือหุ้น JASIF รู้สึกอย่างไรกับดีลเนี้ย
<chuckles>
นะจากการได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วมันต้องลดลงมาค่อนข้างเยอะอย่างมีนัยยะเนี่ย
ครับ
นะคงไม่ต้องบอกนะครับว่าพอใจหรือไม่พอใจอันนั้นด้านหนึ่ง
อา
นะครับซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับคุณเฟรมนะ
ครับผม
<chuckles> อันนั้นก็ไปว่าไปตามที่คู่กรณีกันไปไม่เกี่ยวกับนักวิเคราะห์นะครับ
<chuckles> ครับ <chuckles> <chuckles> ครับผม
กลับมากำลังจะโยงเรื่องผลตอบแทนครับเพราะถ้าจะให้ย้ายจาก
ครับผม
JASIF อ่ะที่คุณเฟรมบอกว่าก็ราคาหน่วยมันลงมามันก็เลยทำให้ Dividend Yield ในปีนี้ปี 2022 ไปจนถึงปี 2025 เนี่ย Dividend Yield ของ JASIF เนี่ยมันจะกระโดดขึ้นไปเป็น 12% แล้วจะให้ย้ายเพื่อความสบายใจมาที่ตัวของ
อา
DIF ซึ่งจะมี Dividend Yield เพียง 7.6% เนี่ยมันทำใจลำบากนะคุณเฟรม
อื
ว่าไง
มๆๆ
จาก 12 เป็น 7.6 เนี่ยมันทำใจยากนะคุณเฟรม
ครับโอ้อันดับแรกเลย 12% เนี่ยมันไม่ได้
ครับ
12%ไปตลอดกาลนะ ต้องบอกนักลงทุนอย่างงี้
แค่ 3-4 ปีใช่ไหมใช่ไหม
เออแค่ 3-4 ปีแล้วมันจะเหลือ
อีก 3 ปี
8% แล้วมันจะเหลือแค่8นะครับแล้วเทียบกับ DIF ที่มันอยู่
เอ้ยเดี๋ยวนะ แต่ถ้า 8% ก็มากกว่า 7.6 อยู่ดีนะคุณเฟรมถ้าถามแบบเคี่ยวๆอ่ะ
อาได้ๆใช่แต่ว่า8%เนี่ย หมดแค่ปี33นะ แต่ว่า 7.6 เนี่ยไปถึงปี44กว่าๆเลยนะ อาใช่ไหมครับเราก็ต้องคิดตรงนี้ก่อนยาวกว่านะครับ
ยาวกว่ายาวกว่า
ประมาณนี้ครับคุณยุทธนาก็จะประมาณนี้ครับ
ครับ นะ ฉะนั้นประเด็นก็คือความสบายใจ การรับความเสี่ยง นะแล้วก็เรื่องของการวิเคราะห์สถานการณ์ใช่ไหมซึ่งตอนนี้ท่านผู้ลงทุนต้องตัดสินใจเองใช่ไหมครับว่าจะสวิตช์มาดีไหม จาก JASIF มาอย่าง DIF นะอันนี้ประเด็นสวิตช์นะครับ
อาใช่ใช่ครับใช่ครับ
เอาละครับย้อนมาปิดกันที่ DIF นะครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อ DIF นะครับ DIF นะครับราคาปิดวันนี้ 13.70 บาท เป้าพื้นฐานสิ้นปีหน้าเท่าไหร่ครับคุณเฟรมครับ
เป็น 15.8 บาทครับ
ยังแนะนำซื้อ DIF นะครับคาดการณ์ Dividend Yield 7.6% ต่อปีจะนิ่งๆอย่างเงี้ยไปอีกประมาณ20ปี
ครับผม อาประมาณเนี้ย
เป้าพื้นฐานสิ้นปีหน้า
ครับ
15.80 บาทนะครับ Money Plus ออนไลน์ 010 เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด ยูเทิร์นนะครับ ครับอาจารย์ครับเราจะเริ่มต้นกันที่โบนัสที่ว่าเนี่ยตกลงให้กี่เดือนครับอาจารย์แชมป์
<laughs> ครับอันนี้ก็เตรียมมาเป็นพิเศษเลยนะครับคือจริงหัวข้อหลักของเราเนี่ยมันคือการ หาหุ้นกลับตัวนะครับทุกคนก็โฟกัสว่าหุ้นเนี่ยมันจะกลับตัวยังไงนะครับแต่ว่าผมว่ามีคำถามหนึ่งที่ควรจะต้องนำมาก่อนหน้านี้ว่า ก่อนที่เราจะมาเจอหุ้นกลับตัวเนี่ย เรามีเงินเนี่ยกลับมาซื้อหรือเปล่า หรือเราไปติดหุ้นอยู่ที่ด้านบน นะครับ วันนี้สิ่งที่เอามาเป็นโบนัสให้ก็คือว่า เราจะทำยังไงนะครับไม่ให้มันไปติดหุ้นที่โซนด้านบนนะครับเพราะถ้าติดที่ด้านบนเนี่ย เรารู้สัญญาณการกลับตัว ก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่า
เงินเราจม
เงินเราจมอยู่แล้วนะครับไม่มีถ้าเกิดไม่มีเงินใหม่เข้ามาซื้ออย่างเงี้ยเราก็เห็นสัญญาณกลับตัวก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเห็นโอกาสลอยไปเฉยๆนะครับ
นะครับสนใจเชิญครับช่องทางเดิมช่องทางเดียว LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจเชิญได้เลยนะครับ